ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็ smotv นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงของตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ ห่างหายไปนานของตามธรรมชาติบางคนเรียกนี่ครับ จักจั่นงอกอ่าแสงน่าจะพอนะ จักจั่นงอกนี่ฮะนะบางทีก็จะเรียกกันว่าพญาจักจั่นหรือว่านจักจั่นนะน้องเขาไปเอามานะครับ ลักษณะของที่ไปเจอจักจั่นงอกเนี่ย มันแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะ ตอนแรกก็เจอมาเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าราคาไม่มีอะไรเงี้ย ปรากฏว่า เขาเอาไปปล่อยกันต่อ มันก็เป็นความเชื่อของบุคคลอะนะ แต่ทางด้านของเราเอาวิทยาศาสตร์กันดีกว่า วิทยาศาสตร์ที่เขาบอกว่ามันคือตัวจักจั่นตัวอ่อนที่เข้าไปฝังตัวที่จะแปลงร่างเป็นจักจั่นเนี่ย คือตัวหนอนที่ฝังลงไปขุดลงไปในดิน ขุดไปแบบไหน ขุดไปแบบนี้ฮะ นี่ เดี๋ยวมีอย่างนี้ด้วย เอาให้เป็น นี่ฮะ ขุดเป็นแบบนี้ พอขุดลงไปในดินปุ๊บ อ่ะบังไอ้น้องนี่ก่อนนะ อ่ะขุดลงไปในดินปุ๊บเนี่ยเขาจะโผล่ขึ้นดินมาจากนี้ ตามหลักแล้วเนี่ย จักจั่นเขาจะไม่โผล่มานะ เห็นไหมฮะนี่ซูมเอากล้องมือสั่นเอาอีกนิดนึง เขาจะไม่โผล่มาเขาอยู่ในดินแล้วถึงเวลาปุ๊บเขาแปลงร่างเสร็จเนี่ยมีปีกมีเรียบร้อยแล้วเขาจะขุดดินออกมาแล้วก็ออกมาร้องให้เราได้ยินกันตอนเดือนเมษา แต่ในตัวที่ที่เสียชีวิตนะฮะก็คืออย่างนี้ฮะเขาจะโดนเชื้อราตามตามหลักตามสูตรเนี่ยโดนเชื้อราเข้าไปเอ่อทำร้ายสมองเขานี่ฮะเข้าไปเจ้าเชื้อราเนี่ยมันร้ายนะมันเข้าไปกินในตัวเนี่ยแล้วก็งอกขึ้นมาเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเราก็จะเห็นเป็นตัวตัวนี้ฮะนี่ฮะแล้วเชื้อราตัวเนี้ยหลังจากที่เรามาเพาะเลี้ยงสักระยะหนึ่งเห็นไหมฮะเขาก็จะมีสปอร์นะฮะก็เหมือนเชื้อเห็ดนะฮะเราซูมเข้ามาจะเห็นเป็นสปอร์ขึ้นมานิดหนึ่งเขาก็จะขยายพันธุ์ต่อไปมันอาจจะเข้าไปอยู่ในตัวคนได้ไหมอะไรหรือว่าสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยพวกนี้เป็นเป็นแพทย์ที่เขาจะเขาเรียกว่าอะไรอะแพทย์ก็จะบอกว่าอาจจะมีอันตรายซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์มานะครับแต่วันก่อนเนี่ยพอพอเขาไปเจอกันปุ๊บด้วยความสมบูรณ์ของแถวๆนี้นะฮะกลางกรุงเทพด้วยซ้ำพอเขาไปเจอกันปุ๊บเนี่ยก็ผมก็โอ้มันไม่มีค่าอะไรระวังนะก็เลยไปให้คนอื่นปุ๊บก็มีการเอาไปจำหน่ายต่อใช้คำว่าจำหน่ายต่อนะแล้วก็อีกคนที่เข้าไปเนี่ยเขาก็ไปเข้ากรอบพลาสติกอย่างดีอย่างดีเลยพอเข้ากรอบพลาสติกอย่างดีปุ๊บราคาจากร้อยกลายเป็นพันเลยนะเข้ากรอบพลาสติกจากหลักร้อยกลายเป็นหลักพันหลักพันไม่เท่าไหร่มีคนซื้อนะพอมีคนซื้อเสร็จอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไปแล้วพอมีคนซื้อเสร็จปุ๊บถูกหวยพอถูกหวยเสร็จเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเขาก็ไปเดินหากันไอ้พวกเนี้ยเนี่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 ยหาอย่างนี้เสร็จปุ๊บวันนี้น้องๆเขาไปหาเสร็จเขาก็บอกว่าพี่โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจับกล้องดีๆก่อนผมใช้มือซ้ายจับนะผมนี่ดึงนะพี่โอ้หนูได้มานี่เห็นไหมปึ๊บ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 โอ้เห็นไหมเฮ้ยมันสมบูรณ์มากนะค่อนข้างจะหลายอันเลยเนี่ย ไก่ไปหามาเองป่ะ น่ะ ไปเห็นมายังไง มาอธิบายสิ เนี่ยเนี่ยมายืนตรงนี้อย่างงี้ เอาเสียงอย่างเดียวก็ได้ เออ อธิบายที่ตอนเห็นเนี่ยเห็นยังไง เนี่ยน้องเขาไปหามาได้ขนาดนี้เลยนะ อ่าเสียงอธิบายก่อน ตอนที่ไปเดินหานี่เห็นอย่างนี้เปล่า
อย่างเงี้ยมันขึ้นโผล่มาตามเงี้ย
อ่ะ
โผล่โผล่โผล่มาจากดินน่ะเป็นอย่างนี้แหละแล้วเราก็ขุดเอา
แล้วแล้วแล้วรอบข้างเขาเนี่ยมันแห้งเกะหรือว่ามีต้นไม้อื่น
ไม่อะ ไม่มีมันก็ขึ้นโผล่มาจากดินอย่างนี้แหละแต่มันไม่เห็นชัดขนาดนี้หรอกเห็นนิดเดียว
เห็นนิดเดียว อ๋อ ปิดอย่างนี้ เห็นนิดเดียวอย่างนี้นะ
อืมแล้วก็ขุดขุดไกลๆเอาแล้วก็ดึงเอาเอามืองัดขึ้น
เอามืองัดขึ้น ไม่กลัวขาด
เนี่ย เขาเคลือบแบบเนี้ย
โอ้โห เอาพี่เอามามามาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อสามสอง โอเค มีพี่คือเขาเอามาให้พอดีว่าที่เขาเคลือบเนี่ยเขาจะเคลือบแบบนี้ นะฮะ พี่ที่เป็นเจ้าของอันเนี้ย อ่าเขากล่องไว้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เนี่ยเขาจะเคลือบแบบนี้ใส่ เขาจะล้างให้สะ
แต่แม่เขาบอกว่าได้ห้าตัวก็ดีใช่ไหม
ล้างให้สะอาดเลยนะครับ แล้วเขาก็จะพ่น
พ่นยาด้วยนะ
พ่น พ่นยากัน
แม่บ้านเข้ามาต้องพ่นยา
พ่น พ่น <laughs> อันอันนั้นโควิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาจะพ่นที่เป็นแลกเกอร์นะฮะ แล้วก็เข้า เข้าคล้ายๆ เข้าตะกรุดอย่างเงี้ย
ไหน
โทรศัพท์
อันนี้ราคาหลักพันนะฮะ ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ ผมเรียนก่อนไม่ต้องติดต่อมาถามขอซื้อผมนะ แค่ผมบอกว่า สมมุติคนที่สนใจเนี่ย ให้ดูแถวแถวบ้านหรือแถวที่มีจักจั่นเยอะๆเนี่ย ให้ดูจากจากตรงบริเวณนี้ฮะ เนี่ยที่ที่เห็นต้นลักษณะอย่างเงี้ย ก็คือตรงตรงหงอนเขาเอง
ตรงเนี้ยไม่ต้องถู
เนี่ยฮะ มันก็จะเราก็จะเจอพวกนี้ได้นะครับ
เวลาเช็ดอ่ะ ยกให้ผมหน่อย
เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหา
จะเจอพวกนี้ได้ แล้วเขาโผล่มานิดเดียวนะ โอ้นี่น้องเขาโชคดีมากเลยเจอห้าตัวเนี่ย
เช็ดได้แต่เวลานั้นปุ๊บให้ยกวางไว้อย่างเงี้ย
เขาเรียกเป็นห้าตัวหรือห้าองค์อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะฮะแต่ตัวค่อนข้างค่อนข้างอ่าขอซูมนิดนึง
ใช่มันจะเกิด
ค่อนข้างสมบูรณ์มากครับ เห็นไหมฮะ อย่างกับกุ้งมังกรเลยเออสวยงามครับสวยงาม ก็ในในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยว่ามันเป็นโดนเชื้อรานะ แต่คนที่เขามีหรือเขาใช้เนี่ยเขาว่าเขาโชคดีแล้วก็ถูกหวย รวยทรัพย์อะไรประมาณนี้ ก็มีมีคนสนใจแล้วก็อยากได้กันเยอะอยู่ครับ โอเคที่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ